ครับนะครับพบกับรายการ Firstx Overview นะครับ อี พี สอง ครับผม รายการที่เราจะมาพูดภาพรวมเกี่ยวกับเนื้อหาในวิชาการต่างๆครับผม ใน อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิทยาศาสตร์แขนงฟิสิกส์นะครับผมรู้กันอยู่นะนั่นนะครับผมว่าวิทยาศาสตร์นะครับแบ่งออกเป็น สี่ หมวดหมู่ก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะ และก็โลกอวกาศนะครับผมแต่ใน อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิชาฟิสิกส์นะครับว่าวิชาฟิสิกส์มันแบ่งออกเป็นกี่หมวดหมู่อะไรบ้างไปชมกันเลยครับ การเรียนฟิสิกส์นะครับทุกระดับชั้นนะครับ เราจะพบว่าฟิสิกส์แบ่งออกเป็น ห้า หมวดหมู่ครับผม หมวดหมู่แรกชื่อว่ากลศาสตร์ หมวดหมู่ที่สองคือคลื่นไฟฟ้านะครับ สมบัติสารแล้วก็ฟิสิกส์แผนใหม่ครับผม
ซึ่งจากที่พูดนะครับฟิสิกส์ม.ปลายนะครับแบ่งเป็นห้าหมวดหมู่นะครับ ซึ่งแต่ละหมวดหมู่ก็จะมีเนื้อหาที่ไม่เท่ากันนะครับ หมวดหมู่แรกนะครับ คือกลศาสตร์ครับผมกลศาสตร์ก็คือเกี่ยวกับแรงการเคลื่อนที่แล้วก็พลังงานนะครับ ซึ่งเนื้อหาตรงนี้เป็นเนื้อหาที่เป็นหมวดหมู่ที่มีปริมาณมากที่สุดในฟิสิกส์นะครับ ซึ่งกลศาสตร์นี้นะครับถ้าตามโรงเรียนปกตินะครับ จะเป็นเนื้อหาฟิสิกส์ม สี่ ทั้งหมดเลยครับผมม สี่ ทั้งหมดจะเรียนเรื่องกลศาสตร์ครับผม หมวดหมู่ที่สองนะครับคือหมวดหมู่คลื่นนะครับ ก็ประกอบด้วยสามเรื่องย่อยคือคลื่นเสียงแสงนะครับ อาจจะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาอยู่ในนี้ด้วยครับ หมวดต่อไปครับผมคือหมวดของไฟฟ้า ซึ่งไฟฟ้ามปลายนะครับ จะเรียนทั้งหมดสี่รูปแบบคือไฟฟ้าสถิตไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้าแม่เหล็ก และก็ไฟฟ้ากระแสสลับครับ หมวดหมู่ที่สี่ครับผมคือเรื่องของสมบัติสารครับผมคือเกี่ยวกับของแข็งของเหลวความร้อนแก๊สครับผม และก็เรื่องสุดท้ายคือฟิสิกส์แผนใหม่ครับผม เป็นฟิสิกส์ที่เป็นฟิสิกส์ที่มาจากยุคใหม่นั่นเอง ก็เนื้อหาในหมวดหมู่นี้ก็คือ ฟิสิกส์อะตอมนะครับ และก็ฟิสิกส์นิวเคลียร์และในหลักสูตรใหม่นะครับ ก็เพิ่มอีกบทหนึ่งก็คือฟิสิกส์อนุภาคนั่นเองครับผม เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าแต่ละบทนะครับ เรียนในตอนไหนครับ
ก็ได้บอกแล้วนะครับว่าฟิสิกส์ม สี่ นะครับก็คือกลศาสตร์นะครับ แต่กลศาสตร์ก็มีหลายบทนะครับ เราจะไปพูดกันว่าบทไหนเรียนตอนไหนนั่นเองครับ ไปชมกันเลยครับ
ซึ่งจากที่บอกไปแล้วนะครับฟิสิกส์ม สี่ ทั้งหมดคือกลศาสตร์นะครับ ซึ่งกลศาสตร์นะครับ แบ่งเป็นหลายบท บางตำราก็จะแบ่งเป็นสิบบท บางตำราก็จะแบ่งเป็นเยอะๆบทนะครับ ก็แล้วแต่ตำรานะครับ เราก็ยึดตามที่เราแบ่งแล้วกันนะครับม สี่ เทอมหนึ่งนะครับ บทแรกเลยครับผมฟิสิกส์นะครับ มันต้องเริ่มมาจากบทนำผม บทนำก็ ต้องรู้ว่าฟิสิกส์คืออะไร แล้วก็เรียนเกี่ยวกับการวัดการแปลงหน่วยนะครับ นี่คือเรื่องของบทนำนะครับ แล้วก็บทที่สองก็คือการเคลื่อนที่แนวตรงนั่นเอง อ่า นี่คือเนื้อหากลางภาคนะครับ ปลายภาคก็จะมีอีกบทหนึ่งก็คือแรงมวลกฎของนิวตันนะครับ ก็พูดสั้นๆก็คือเรื่องของกฎของนิวตันนะครับ ซึ่งไม่ได้ง่ายเหมือนตอนประถมมต้นนะครับ อันนี้ก็จะขยายแบบมีแนวโจทย์เพิ่มขึ้นมากหน่อยนะครับ ส่วนของเทอมสองนะครับ คือตามหลักตามหลักสูตรที่กำหนดนะครับเขาจะให้ม .สี่ อ่ะเทอมหนึ่งอ่ะเรียนแค่สามคาบต่อสัปดาห์แล้วก็ม .สี่ เทอมสองเรียนสี่คาบต่อสัปดาห์อะไรอย่างนี้ แล้วก็เทอมต่อไปก็เรียนสี่คาบอ่ะนะ แต่ว่าเนื้อหาตรงนี้ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อันนี้ก็แล้วแต่โรงเรียนด้วยว่าโรงเรียนอ่ะจะแบ่งจัดสรรหลักสูตรกันอย่างไรนะครับ อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ แต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันครับม .สี่ เทอมสองนะครับ บทแรกที่เรียนคือสมดุลกลนะครับ ก็เกี่ยวกับสมดุลนะครับ ต่อมาผมอีกบทหนึ่งก็คือเกี่ยวกับงานพลังงานครับผม ต่อไปผมปลายภาคนะครับ ก็จะเรียนในบทของ โมเมนตัมนะครับ โมเมนตัมก็คือเกี่ยวกับว่าวัตถุชนกันอะไรประมาณนี้ครับเขามันก็คือโมเมนตัมนั่นเอง และก็การเคลื่อนที่หลากหลายรูปแบบก็คือการเคลื่อนที่แบบ projectile การเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ และก็มีอีกสองแบบคือการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic และก็การหมุน ซึ่งการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic จะได้เรียนตอนม .ห้า เทอมหนึ่งส่วนการหมุนในหลักสูตรปัจจุบันนะครับ มันตัดออกครับผมขอเขียนวงเล็บว่าการหมุนนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะตัดออกนะครับ แต่ถ้าใครจะสอบแพทสามความถนัดวิศวะนะครับ คุณต้องอ่านทบทวนบทนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันออกสอบนั่นเองครับ อัปเดตนะครับ วันอัปเดตนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนคนออกข้อสอบนะครับ แต่แนวข้อสอบเราก็ไม่สามารถรับรู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีเวลานะครับ ก็ควรอ่านในบทที่เท่าที่สามารถอ่านได้นะครับ ขอบคุณครับ
ก็ต่อไปนะครับจะเป็น part ของฟิสิกส์นะครับม .ห้า นะครับ ซึ่งฟิสิกส์ ม .ห้า นะครับ มันจะเรียนทั้งหมด สอง เรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องคลื่นและก็เรื่องไฟฟ้านะครับ เราก็มาดูกันว่าฟิสิกส์ ม .ห้า มันเรียนอะไรต่อไปครับ
ม .ห้า นะครับ เปิดมาเรื่องแรกเลยครับ จะเรียนเรื่องการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ แล้วหลังจากที่เรียนเรื่อง Simple Harmonic นะครับ เราก็จะมาเรียนเรื่องคลื่น ซึ่งคลื่นนี้นะครับ เราจะพูดถึงคลื่นในภาพรวมภาพรวมนะครับผม ว่าคลื่นมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ และต่อไปเป็นเนื้อหาปลายภาคก็จะเรียนเรื่องแสง แต่แสงอ่ะมันคือบทใหญ่นะครับ ซึ่ง ในเรื่องของแสงนะครับ ตามหลักสูตรนะครับ จะแบ่งแสงออกเป็นสองแบบ คือแสงเชิงคลื่นกับแสงเชิงรังสีนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับ นี่คือสมบัติของแสงนะครับ ซึ่งแสงเชิงคลื่นนะครับ มันคือเนื้อหาใหม่ที่เรียนตอนมปลาย ส่วนแสงเชิงรังสีอันนี้คุ้นเคยตั้งแต่มต้นแล้วก็ประถมแล้วนะครับ พอมาม ห้า เทอมสองนะครับผมมันก็จะมีเรื่องเสียงนะครับ แล้วก็เรื่องพอจบเรื่องเสียงนะครับ นั่นแปลว่าก็จบในเรื่องของ คลื่นแล้วนะครับ ผมในที่นี้นะครับ ไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ จะอยู่ในหมวดหมู่ของฟิสิกส์แผนใหม่ที่เรียนตอนม .หก เทอมสองนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงต่อไปครับ พอจบเรื่องเสียงนะครับ ก็ต่อด้วยไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าแรกครับผมคือไฟฟ้าสถิตนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าอีกไฟฟ้าหนึ่งก็คือไฟฟ้ากระแสตรงครับ นี่คือเนื้อหาที่เรียนตอนม .ห้า เทอมสองซึ่งจะเห็นว่าบทตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม
นะครับเราก็รู้ว่าเนื้อหาม .สี่ กับเนื้อหาม .ห้า เป็นยังไงครับผมนั่นแปลว่าเนื้อหาที่เหลือมันก็จะอยู่ที่ม .หก นั่นเองครับผมก็มันจะเหลือหมวดหมู่ของไฟฟ้า แล้วก็หมวดหมู่ของสมบัติสารแล้วก็หมวดหมู่ของฟิสิกส์แผนใหม่นะครับก็มามาพูดกันนะครับว่าฟิสิกส์ในหมวดหมู่ของม .หก ที่เหลือนะครับได้เรียนอะไรกันบ้างตอนไหนครับผม
ม .หก เทอมหนึ่งนะครับมันก็จะมีเรื่องของไฟฟ้าที่เหลือมาจากตอนม .ห้า นะครับนั่นก็คือไฟฟ้าแม่เหล็กนะครับ หรือที่เรียกว่าแม่เหล็กไฟฟ้ามันก็เหมือนกันแหละครับ แล้วแต่ว่าใครจะเรียกอ่ะนะ ซึ่งไฟฟ้าแม่เหล็กนะครับมันก็มีเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับ อยู่ในอยู่ในหมวดหมู่นี้ครับผมคือมันเป็นชื่อหัวข้อในไฟฟ้าแม่เหล็กนะครับแต่บางตำราก็จะแยกกระแสสลับไปอยู่อีกบทหนึ่งเลยก็แล้วแต่นะครับ แต่สสวทอ่ะเขาเอากระแสสลับเป็นหัวข้อในเรื่องนี้ครับ อ่า แล้วพอเรียนไฟฟ้าแม่เหล็กเสร็จนะครับผมเราก็จะมาเรียนเรื่องของ เป็นหมวดหมู่ของสมบัติศาสตร์นะนะสองเรื่องก็คือเรื่องของความร้อนแก๊สนะครับ แล้วก็ อีกหมวดหมู่หนึ่งก็คือเรื่องของแข็งของไหลอะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสมบัติศาสตร์นะครับก็จะกึ่งกึ่งฟิสิกส์กึ่งเคมีนะครับในหมวดหมู่นี้ครับ ก็เป็นบทใหญ่สามบทเลยครับเป็นบทใหญ่เป็นบทใหญ่สามบทนี้เลยครับผม แล้วพอม หกเทอมสองนะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับคบรปปครับผมเป็นบทที่เนื้อหาไม่หนักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของฟิสิกส์อะตอมนะครับ มันจะคล้ายกับเคมีนิดนึงแต่ว่าเราจะศึกษาในอะตอมในรูปแบบของฟิสิกส์นะครับเดี๋ยวได้เรียนกันต่อไปครับแล้วก็อีกครึ่งเทอมหลังนะครับก็ได้เรียนเรื่องของฟิสิกส์นิวเคลียร์ครับผม ก็เป็นส่วนต่อนะครับผมว่านิวเคลียร์มันใช้ประโยชน์หรือมีโทษอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับและสุดท้ายครับผมเป็นหัวข้อใหม่ในหลักสูตรใหม่ของของ กระทรวงนะครับก็คือ ฟิสิกส์อนุภาคครับผมซึ่งฟิสิกส์อนุภาคนะครับเป็นเนื้อหาใหม่นั่นเองครับผมที่เป็นส่วนที่ต่อยอดมาจากฟิสิกส์นิวเคลียร์ซึ่งถ้าในหนังสือสวทนะครับฟิสิกส์อนุภาคมันคือหัวข้อหนึ่งในฟิสิกส์นิวเคลียร์นั่นเองซึ่งเราก็มีคลิปติวฟรีครับผมฟิสิกส์อนุภาคนะครับ ไปดูได้ที่ playlist ของช่อง First Learning นั่นนั่นเองครับผม
นี่คือภาพรวมของเนื้อหาวิชาฟิสิกส์ที่เรียนตอนม .สี่ ม .ห้า ม .หก ครับซึ่งขอย้ำอีกทีนะครับแต่ละโรงเรียนก็จะมีวิธีการจัดหมวดหมู่ไม่เหมือนกันบางบทอาจจะเรียนไม่ตรงกับที่นำเสนอเมื่อกี้นี้นะครับก็แล้วแต่หลักสูตรของโรงเรียนด้วยครับต่อไปนะครับเราก็จะมามองดูกันครับว่า ฟิสิกส์นะครับบทไหนนะครับควรเก็บนะครับถ้ามีเวลานะครับควรจะอ่านนะครับไปชมกันเลยครับ ซึ่งจริงๆนะครับฟิสิกส์ ม.ปลายนะครับ แนะนำว่าให้ควรอ่านถ้ามีเวลานะครับ แนะนำให้อ่านทุกบทนะครับ ที่คิดว่าจะสอบนะครับ แต่ว่าถ้าแบบเวลาเหลือน้อยจริงๆนะครับ มีบทที่จะมาแนะนำซึ่งบทเหล่านี้นะครับ มองว่าเนื้อหามันไม่ค่อยยากมากเท่าไหร่ รวมถึงนะครับ เป็นเนื้อหาบทใหญ่ๆ ซึ่งคิดว่าออกข้อสอบข้อสอบแข่งขันอะเยอะจริงๆนะครับ ก็คือบทของกฎของนิวตันครับ บทสมดุลกลครับ บทงานพลังงานครับผม นี่คือบทใหญ่ๆสามบทของกลุ่มม .สี่ ครับผม คือคือกลุ่มกลศาสตร์นั่นเองครับ และต่อมาผมไปที่หมวดหมู่ของม .ห้า นะครับ เรื่องเรื่องแสงนะครับ ควรเก็บนะครับ โดยเฉพาะแสงเชิงรังสีนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่เรียนมาตั้งแต่ประถมมต้นแล้ว ส่วนแสงเชิงคลื่นมันเป็นเนื้อหาใหม่ บางทีก็อาจจะยากในการทำความเข้าใจครับ เรื่องแสง เออ เรื่องเสียงก็แนะนำนะครับ ให้ให้ควรเก็บเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้ากระแสตรง เพราะว่ากลุ่มพวกนี้คือบทใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนเนื้อหาม .หก นะครับผม ส่วนเนื้อหาม .หก นะครับ แนะนำให้เก็บเรื่องของไฟฟ้าแม่เหล็ก ความร้อนแก๊ส และก็ของแข็งของใหญ่นะครับ กลุ่มนี้นะครับ ออกข้อสอบเยอะนะครับผม และนี่ก็คือ บทที่ควรเก็บสำหรับวิชาฟิสิกส์ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Overview วิชาฟิสิกส์ครับผม ก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยครับ และอย่าลืมนะครับ ช่อง Firstx นะครับ ลงคลิปทุกวันอังคาร และวันศุกร์สองทุ่มครับผมขอบคุณครับ